さあしっかりとここを狙いたまえ。
การเลือกเส้นทางชีวิตก็คือการเลือกยุทโธปกรณ์ ผู้ที่บงการชีวิตได้ก็คือผู้ที่ครอบครองกรรมสิทธิ์แห่งยุทโธปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ผมได้ฟังก็มีแต่ต้องยอมรับในเจ้าคำพูดอันเป็นดังสัจธรรมนี้ ใช่แล้วสำหรับโลกใบนี้นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่บ่งบอกคุณค่าของชีวิตก็คือยุทโธปกรณ์ บัญญัติแห่งโลกนี้ที่จะไม่มีวันสั่นคลอน สมาคมนักผจญภัย เมืองมหาริจิ เฮ้ยค่าแรงเหรอ แทบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่หรือไง โอ้ย เปิดมากูก็โดนกระทืบเลย เฮ้ย ก็ที่ยอมมอบหน้าที่หอบสัมภาระให้ยังไงเล่า นั่นก็น่าจะเป็นค่าตอบแทนที่เพียงพอสำหรับเองแล้วไม่ใช่หรือไง เออโถเอ้ย ชีวิตพระเอกแสนระทด กลับกันสิ แกควรจะสำนึกบุญคุณข้าด้วยซ้ำ โนโรอา เรตะ นักผจญภัยระดับ จี ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ ที่ต้องคอยร่วมเดินทางไปกับปาร์ตี้ของเขา เพื่อขนสัมภาระแค่นั้น ถูกจิกหัวใช้งาน แถมให้เอาตัวเข้าไปล่อ monster เพื่อที่จะได้จัดการมันได้ง่ายๆ ผลแห่งความพยายามนั่นคือ การถูกกระทืบเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่สิ เฮ้อทำตาแบบนั้นน่ะ แกต้องการจะสื่ออะไรวะ ข้าคือนักผจญภัยระดับ บี ที่มีค่าพรถือครองถึงสามเลยนะ ดาบทอง พลังโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบ ระดับ บี เกราะทองป้องกัน เก้าสิบ โล่ทองป้องกัน แปดสิบ ระดับมีทั้งสาม เฮ้ย พรถือครองยุทโธปกรณ์เป็นศูนย์อย่างแกน่ะ จะมาเถียงอะไรกับคนที่มีพรถือครองถึงสามอย่างข้ากันเฮ้อไอ้กระจอก เออต้องขออภัยด้วยครับเออตัวผมที่ไร้ซึ่งยุทโธปกรณ์ จะลงเอยแบบนี้ก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือไง ถูกรังเกียจอย่างไร้เหตุผลจนเคยชินกับมัน ไม่จำเป็นต้องต่อต้าน จนรู้สึกเฉยชาไปเสียแล้ว ไม่แม้แต่จะคิดเครียดแค้นใดๆทั้งสิ้น เฮ้อ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอะไรๆก็คงจะดีขึ้นจริงไหม เพราะว่าสัมภาระหรือตัวถ่วงที่ต้องขนไปเนี่ย มันดันลดลงนี่สินะ นี่แหละคือตัวผม เนอะโนโรอาศูนย์สนิท ใช่แล้วล่ะ นี่แหละคือชีวิตปกติในแต่ละวันของโนโรอาศูนย์สนิท ว้าว สวยงามชะมัดเลย อ่าไม่ว่าจะดูสักกี่ครั้งเธอก็ยังคงงดงามไม่ส่างเลย เกราะอดามันไทพลังป้องกัน สองร้อย ระดับ เอ เป็นสมบัติระดับประเทศกันเลยทีเดียว ฮ่าอยากมีโอกาสสักวันที่จะได้ถือครองเธอจังเลยนะ แม้มันจะเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆก็ตามทีเถอะ สำหรับโลกใบนี้นั้น ยุทโธปกรณ์คือสิ่งที่เลือกเส้นทางให้กับชีวิต นักผจญภัยคู่กับอาวุธ นักบวชคู่กับพระคัมภีร์ ส่วนเสมียนก็คู่กับเครื่องเขียน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับยุทโธปกรณ์ เส้นทางชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับประเภทของอาวุธ หรือเครื่องมือที่ใช้งานได้อย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้การสวมใส่อาวุธแบบมั่วๆมันก็เป็นแค่เครื่องประดับแล้วนะ ไม่สามารถที่จะสำแดงพลังของมันออกมาได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งคุณสมบัติและอาชีพต้องผ่านเงื่อนไขขั้นต้นก่อน แต่หากตัวอาวุธเองไม่ยอมรับว่าเป็นผู้ถือครองแล้วก็จะไม่สามารถใช้งานมันได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็จะเข้าสู่การแลกเปลี่ยนพันธสัญญาแห่งจิตวิญญาณ เพื่อให้สามารถถือครองและใช้งานอาวุธเป็นครั้งแรกได้ นั่นจึงเป็นที่มาของค่าตัวเลขอันบอกถึงขีดจำกัดของการผูกพันธสัญญา พรถือครองยุทโธปกรณ์ หรืออาจจะเรียกได้ว่านั่นเป็นพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งของมนุษย์เลยก็ได้ พรถือครองหนึ่งก็คือระดับคนปกติ พรถือครองสองคือระดับนักสู้ชั้นยอด พรถือครองสาม <laughs> เรียกได้ว่าเป็นระดับผู้นำเลยล่ะ พรถือครองเจ็ดนี่เข้าขั้นวีรบุรุษแล้วมั้งเนี่ย ก็นะที่ถูกเรียกว่าโนโรอาศูนย์สนิทนั้นก็เพราะว่าผมโนโรอาเรตะมีค่าพรถือครองเป็นศูนย์ ซึ่งนั่นก็หมายถึงการที่ยุทโธปกรณ์ซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของโลกใบนี้ ตัวผมที่ไม่สามารถถือครองมันได้เลยสักชิ้น จึงมีคุณค่าเป็นศูนย์ยังไงล่ะ แอะโอ้ขอพลอดเอง เออไม่หรอกครับทางนี้เองก็ด้วย ฮะ อะไรกัน แก้อีกแล้วเหรอเนี่ย โนโรอาศูนย์สนิท ยาบุกิ คุณลุงเจ้าของร้านอาวุธ อดีตนักผจญภัย แรงอะไรไม่ได้ระบุ เกราะนั่นเป็นของซื้อขายไม่ใช่หรือไง เอ็งก็มัวแต่มาจ้องมันอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันนะ ไม่เบื่อบ้างเลยหรือไงฮะ ขขอโทษครับ เอ่อ คุณยาบุกิ นั่นคือ อ๋อ ฉันยังไม่ได้ตรวจดูคุณสมบัติของมันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลย อืม อยู่ในระดับ บี สินะ พลังโจมตีเองก็ราวๆร้อยกว่าได้ ชะชะช่างดูน่ารักน่าชังจังเลยนะครับ หา เฮ้ยเฮ้ยของมันอันตราย อย่าแย่หน้าเข้ามาใกล้แบบนั้นเด้ เดี๋ยวก็หน้าแหกไม่รู้ตัวหรอก เฮ้ย ยังทำตัวเป็นพวกโอตาคลั่งยุทโธปกรณ์เหมือนเคยเลยนะแกเนี่ย ใช่แล้วครับ ถึงขนาดนี้สักวันหนึ่งจะต้องแต่งงานกับยุทโธปกรณ์ที่แสนงดงามให้ได้เลยละครับ ภรรยาคนแรกของผมจะต้องเป็นเกราะอารามไทยนั่นแหละครับอีแกนี่มัน
แน่ แกน่ะ รอก่อนสิ
เอ๊ะ เสียงของเด็กสาวเหอ
นั่นจะหันไปไหนกันล่ะ ตรงนี้ต่างหาก ฉันอยู่ตรงนี้
ตุ๊กตาเหรอ เสียงเมื่อกี้นี้มันมาจากตุ๊กตาตัวนี้เหรอ ไม่สิ คงไม่ใช่แบบนั้นหรอก
เฮ้ย
นี่คุณยาบุกิ เมื่อกี้ได้พูดอะไรหรือเปล่าครับ เออ พูดอะไรของแกน่ะฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
การไร้ซึ่งผู้ถือครอง มันก็แย่จังละเนาะ จะขยับยังไม่ได้เลย
เออ นี่คุณยาบุกิครับ ตรงแถวๆนั้นมียุทโธปกรณ์ต้องสาปอยู่สินะครับ ยุทโธปกรณ์ต้องสาปอาจถือได้ว่าเป็นศัตรูสำหรับนักผจญภัยเลยล่ะ ผู้ซึ่งพึ่งพาความแข็งแกร่งเพื่อสวมใส่ยุทโธปกรณ์ ผิดจากยุทโธปกรณ์ปกติไร้ซึ่งเงื่อนไขขั้นต้น เพียงแค่สัมผัสก็จะถูกบังคับให้สวมใส่ หนึ่งพรคุ้มครองอันแสนสำคัญก็จะถูกใช้ไปในทันที และนอกจากนั้น ในโลกนี้ยังไม่มีวิธีการปลดยุทโธปกรณ์ต้องสาปเลย การถือครองมันจะจบลงก็ต่อเมื่อตายเท่านั้น นอกจากนี้ ยุทโธปกรณ์ต้องสาปยังมาพร้อมกับค่าชดเชยอันแสนน่ากลัวที่ต้องจ่ายไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด เฮ้อ วกมาเรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ เอาเถอะ บางทีก็มีปนๆมาอยู่บ้างแล้วนะ แต่ก็อย่าได้คิดเอาง่ายไปทางลัดเสียล่ะ แม้แต่นักผจญภัยเองก็ ไอ้เรื่องไร้หัวคิดอย่างการพยายามสัมผัสยุทโธปกรณ์ต้องสาปเนี่ย ยังไม่มีใครกล้าทำเลยนะ นั่นสินะครับ เออ ฟังให้ดีนะ แกจะหายุทโธปกรณ์ต้องสาปไปเพื่ออะไรฉันไม่ได้สนใจหรอก แค่ขอเตือนเอาไว้แค่ว่า ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต้องสาปเป็นอันขาด เพราะมันผิดกฎหมายเหรอครับ นั่นนะก็ส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นหรอก เพราะข้าเคยเป็นนักผจญภัยมาก่อน ก็เลยได้เห็นคนที่ทำลายตัวเอง โดยมียุทโธปกรณ์ต้องสาปเป็นสาเหตุมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว คนที่แค่แตะแล้วเสียสติไปในทันทีก็มีอยู่ แต่คนที่แค่แตะแล้วล้มตัวลงไปตายเลยก็มี ต- ตายทันทีเลยเหรอ นี่ไม่ได้จะขู่ให้กลัวเล่นๆหรอกนะ สิ่งที่เรียกว่ายุทโธปกรณ์ต้องสาปนั้นเป็นของที่อันตรายตามที่ได้เล่าไปนั่นแหละ เข้าใจแล้วครับ ตัวอย่างเช่น ปืนซึ่งในแต่ละครั้งที่ยิงจะต้องมีคนตาย เจ็ดกระสุนเสี่ยงโชค เซเว่นรูเล็ต เกมกระดานที่บังคับให้คนเล่นจริงๆต้องมาฆ่ากันเอง เกมแห่งความสิ้นหวัง เกมโอเวอร์เกม ตุ๊กตาซึ่งมีอุปกรณ์ที่สังหารคนได้ในทันที ตุ๊กตาฆาตกรเร่ร่อน มาโยอิ เอ๊ะ มาโยอิอะไรอะ อะทอมาทอนเหรอ เออ มาโยอิอะทอมาทอนนั่นแหละ มั้ง ภาษาอังกฤษกดหนึ่งฮะ ใครก็ได้บอกผมที ยุทโธปกรณ์ต้องสาปมีแต่สิ่งที่อันตรายแบบนั้นอยู่ นี่เป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้ แต่ถึงยังไง เฮ้ย แต่ถึงยังไงก็ยังไม่อยากยอมแพ้ สินนะ สีหน้ามันบอกอย่างนั้นเลยล่ะ แกน่ะ เคยไปที่สุสานผู้ล่วงลับบ้างไหม สุสานผู้ล่วงลับ ดันเจี้ยนที่พวกนั้นเพิ่งลากเราไปจิกหัวใช้งานมาไม่ใช่เหรอ ก็แค่เรื่องเล่าที่ได้ยินมาจากโรงเตี๊ยมแล้วนะ ด้านในสุดของสุสานผู้ล่วงลับมีหีบสมบัติอยู่ แล้วก็เหมือนว่าข้างในจะเป็นยุทโธปกรณ์ต้องสาปซะด้วย เอ่อ จากที่เราเล่ากันมา ยังไม่เคยได้ยินว่ามีใครเอามันออกมาได้สำเร็จเลย ถ้าอยากได้ยุทโธปกรณ์ต้องสาปขนาดนั้นแล้วก็ ทำไมไม่ลองไปหาดูสักหน่อยล่ะ เอ แต่ไอ้คนที่ไร้พรถือครองอย่างแกคงจะตายก่อนที่จะเข้าไปถึงด้านในสุดละมั้งนะ ทางนี้เองก็แค่อยากให้ไอ้คนที่มาป่วนการทำมาหากินของคนทำมาค้าขายมันหายสาบสูญไปก็เท่านั้นแหละ คุณยาบุกิ คุณยาบุกิแม่งซึนเหรอวะ แม้ว่ามันจะเป็นการไปเอายุทโธปกรณ์ต้องสาปมาครอบครอง แม้จะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่ายุทโธปกรณ์ต้องสาปมันเป็นสิ่งที่อันตราย แต่ถึงยังไงซะผมก็ยัง อยากมียุทโธปกรณ์ของตัวเอง เพราะไม่มีพรถือครอง จึงไม่สามารถสวมใส่อาวุธได้ จึงถูกเรียกว่าโนโรอาสูสนิท แต่คำพูดนั้นมันผิดอยู่ แม้เราจะไม่เคยบอกใครเลยก็ตาม ไม่ใช่ว่าสวมใส่ยุทโธปกรณ์ไม่ได้ จริงๆแล้วพรถือครองของเราน่ะ ก็มีอยู่ โนโรอาเรตะ นักผจญภัยเลเวลสิบ เอช พี เจ็ดสิบสี่ เอ็ม พี สิบห้า พลังโจมตี สิบสอง พลังป้องกัน สิบสี่ ความว่องไว สิบเจ็ด พลังเวท สิบเจ็ด โชค สิบเอ็ด พรถือครอง เก้า ไม่สิ พรถือครอง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงค่าพลังจะต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ยของนักผจญภัย แต่พรถือครองของผมน่ะก็คือ เก้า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  ยังไงล่ะ แต่ ปัญหาก็คือ เจ้ายุทโธปกรณ์นี่ อะไรไม่รู้ต้องสาป ยังไม่ได้ตรวจสอบ ระดับไม่ทราบ ประเภทเครื่องประดับ ผลเสริม สวมใส่ใจตรงกัน เขินเลย พรถือครอง เก้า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  ค่าชดเชย ถือครองได้แต่ยุทโธปกรณ์ต้องสาป เจ้ายุทโธปกรณ์ชิ้นนี้คือสาเหตุที่ทำให้ผมใช้ได้แต่ยุทโธปกรณ์ต้องสาป ไม่สามารถใช้ยุทโธปกรณ์ทั่วไปได้ ตั้งแต่จำความได้ก็ถือครองเจ้ายุทโธปกรณ์ต้องสาปลี้ลับนี่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าสี ไม่ว่ารูปร่าง ไม่ว่าจะได้มันมาครอบครองยังไง ไม่มีอะไรที่ผมรู้เลย ด้วยค่าชดเชยจากเจ้ายุทโธปกรณ์ชิ้นนี้ ทำให้จนถึงตอนนี้ ผมไม่เคยได้ถือครองยุทโธปกรณ์ใดๆมาก่อน ทว่า ในทางกลับกัน นั่นก็คือผมสามารถถือครองยุทโธปกรณ์ต้องสาปได้มากสมใจอยากเลยทีเดียว
คุณน่ะ แข็งแกร่งมากกว่าใครๆในโลกใบนี้ แน่นอนว่ามากกว่าฉันเสียอีก
เป็นความทรงจำเมื่อนานมาแล้ว จนไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คำพูดนั้นเป็นดั่งประกายแห่งความหวังหนึ่งเดียวที่เรามี
ดังนั้นได้โปรดช่วยตามหายุทโธปกรณ์ต้องสาป จากนั้น หากมีสักวันที่ได้พบกันอีกครั้ง มาช่วยฉันด้วยนะ
สิ่งที่ตัดสินคุณค่าของชีวิตก็คือยุทโธปกรณ์ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรจะปล่อยเรื่องที่ไม่มียุทโธปกรณ์ต้องสาปสำหรับใช้งานเอาไว้แบบนี้ ต่อให้นั่นจะเป็นการทำลายตัวของเราเองก็ตาม สุสานผู้ล่วงลับดันเจียนระดับบี มาแล้ว ตัวเราซึ่งถือครองอะไรไม่ได้เลย จะให้ลุยเข้าไปให้ถึงด้านในสุดของดันเจียน มันเป็นเรื่องที่ไร้หัวคิดเกินไป แค่จะกำจัด monster ตัวเดียวก็ยังเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเลย แต่เรายังมีวิธีสกปรกอยู่ นั่นก็คือการแอบเกาะตามปาร์ตี้ของนักผจญภัยที่เก่งๆไป นักผจญภัยระดับ B ที่มีพรถือครองถึงสามพลังของเขาถือว่าบรรลุระดับของเมืองนี้ไปไกลแล้ว ดูจากเมื่อวานก็ฟันธงได้เลยว่าวันนี้เขาจะต้องพิชิตดันเจียนแห่งนี้ด้วยการลุยรอบเดียวจบแน่นอน ติดตามปาร์ตี้เก่งๆไปอย่างแอบๆ เป้าหมายอยู่ท้ายสุด เอายุทโธปกรณ์ต้องสาปมาให้ได้เท่านั้นก็พอ แม้จะดูน่าสมเพชก็ตาม แต่หากทำแค่นี้แล้วได้ ได้อะไรไอ้หนู เฮ้ยชิบหายละ skeleton monster ระดับ E แย่แล้ว เดี๋ยวก็หลุดกลุ่มจนได้หรอก ชิ ปล่อยนะเว้ย ถึงจะถือครองไม่ได้ แต่เราก็มีดาบสำริดอยู่ การที่ไม่สามารถผูกพันธสัญญาแห่งจิตวิญญาณได้นั้นสำหรับเราแล้วก็เป็นได้แค่ก้อนสำริดเท่านั้นเองสินะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราน่ะฝึกฝนมาโดยตลอด ขอแค่ลงดาบในครั้งเดียวเท่านั้น อาศัยจังหวะที่มันไม่ทันตั้งตัว นั่นแหละใช้ช่องโหว่ให้เป็นประโยชน์ ฟันคอแม่ง เรียบร้อย อะไรนะไอ้ดาบกระจอกกระจอกของมึงนะทำอะไรก็ไม่ได้หรอก เชี่ยละอ้า ชิบหายละ มะ ไม่จริงนะ เอาล่ะเหยื่อรายต่อไปแกสินะ ว้า ฮะฮะ ป่านนี้แล้วพวกนั้นก็คงพิชิตดันเจียนนั้นได้เรียบร้อยแล้วสินะ แม้จะถือครองไม่ได้ก็ตาม แต่เงินเก็บมาตั้งกี่ปีกว่าจะซื้อดาบเล่มนี้ของเราได้มัน ฮ่า นี่เราแม้แต่ monster ระดับต่ำที่สุดแสนจะกระจอกก็ยังเอาชนะไม่ได้เลยงั้นเหรอ อยากเก่งขึ้นชะมัด เพื่อที่จะถือครองยุทโธปกรณ์ที่แสนเลิศหรู เพื่อโค่นศัตรูที่แข็งแกร่ง ไม่ว่านักผจญภัยคนไหนก็วิ่งตามความฝันเช่นนั้นอยู่ แต่ว่าพอแล้วล่ะ ไอการวิ่งตามความฝันแบบนั้นน่ะ เลิกดีกว่า สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องสูญสนิทตลอดไปสินะ <coughs> เสียงลมเข้าไมค์ปะวะ ขอโทษ เกราะอะดามันไท อะ อะไรกันเนี่ย นี่มัน เออ โนโรอา แกเองเหรอ คุณยาบุกิ พระเจ้าช่วย เป็นอะไรมากไหมครับ เฮ้ย ข้านะไม่เป็นไรหรอก แต่ร้านของข้าเนี่ยสิ ยิ่งกว่าสาหัสอีก เอ๊ะ งี่เง่าจริงๆเลย ดันไปเผลอจับยุทโธปกรณ์ต้องสาปในสุสานผู้ล่วงลับเข้าให้สินะ ไอ้เชี่ยนั่นมัน นั่นน่ะเหรอ ยุทโธปกรณ์ต้องสาป อย่าโมวแต่เหม่อสิ รีบหนีกันเถอะ เอ่อ ถ้าไปแอบกันก่อนล่ะครับ เฮ้ย กับคู่กรณีที่เป็นยุทโธปกรณ์ต้องสาป ไม่ว่าจะที่ไหนมันก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นแหละ ผูกพันธสัญญาแห่งจิตวิญญาณ ข้าเคยรอดตายมาได้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ด้วยเจ้าสหายทั้งสองนี่ ตามฉันมาสิ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูเอง คุณยาบุกิ อ้าว คุณยาบุกิกลายเป็นโกโจไปแล้ว ไม่นะ คุณยาบุกิ ค่ะ คุณยาบุกิ มาแล้ว มันเข้ามาแล้ว ขยับตัวไม่ได้เลย จะหนียังไงล่ะ เขินปล่อยไปแบบนี้มีหวัง ชิป ตายแน่ๆ ยังไม่ฟันกูอีกเหรอ ปล่อยกูไว้ทำไมเนี่ย ต้องหนี ตอนนี้แหละ เอ๊ะ ไม่สิ จะหนีไปเพื่ออะไรกันล่ะ รอดไปก็ได้แต่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเท่านั้น ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ยอมตายให้มันจบๆไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ลงมือสิ แค่ชั่ววูบเดียวเท่านั้น เพียงแค่ดาบเดียว
อืม
เฮ้อ
ไรเนี่ย เสียงใครมาสร้างอะไรแถวนี้ น่ารำคาญจนต้องตื่นขึ้นมาดูเลยนะเนี่ย อุ๊ย อะไรกัน นี่มันไม่อยากจะเชื่อเลย แค่งีบแป๊บเดียวก็เกิดเรื่องอลังการงานสร้างแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ว่าแต่เย็นแล้วทำไปเล่นไป นี่ถึงกับหลับยาวไปร่วมสี่ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย
ฮะ พอคนเราจะตัดสินใจตาย มันจะมีเสียงที่น่ารำคาญดังขึ้นมาแบบนี้เองสินะ
นายน่ะ อย่าเพิ่งรีบตายสิเฮ้ย ไม่งั้นฉันก็ต้องเล่นเหงาๆแบบนี้คนเดียวไปตลอดสิ นี่ไงกะจะตายจริงๆหรือไงหยุดคิดเลยนะ นี่ฉันเครียดแล้วนะยะ
ว่าแต่เสียงนั่นมัน
เออ หยุดก่อนเลยนะ อย่าเพิ่งงอแงกับเรื่องแค่นี้สิ
เอ๋ ที่เจอในร้านของคุณยาบุกิตอนนั้นนี่
นายน่ะจ้องถือครองฉันซะสิ
เฮ้
นี่หูตึงเหรอ ก็บอกให้ถือครองยังไงล่ะ
ที่ว่าถือครองนั่น
อะไรกัน คิดว่าการถือครองเป็นเรื่องที่เข้าใจยากงั้นเหรอ เข้าใจได้ ฉันเนี่ยแหละ ยุทโธปกรณ์ต้องสาปของแท้มาเอง ต่อให้มือใหม่แค่ไหน เพียงแค่แตะง่ายๆ ก็สามารถถือครองได้แล้วล่ะนะ
ยุทโธปกรณ์ต้องสาปเหรอ
ถูกต้องแล้วค่ะ มาสิไอ้น้อง พิเศษขนาดเนี้ย แตะฟรีทันที ไม่คิดค่าใช้จ่ายจ้า
ถ้าตามปกติเหมือนว่าจะมีค่าใช้จ่ายอยู่สินะ เป็นยุทโธปกรณ์ต้องสาปจริงๆด้วยเหรอเนี่ย ยุทโธปกรณ์ต้องสาปที่อยากได้แทบตาย ตอนนี้อยู่ตรงหน้าแล้ว เอ๊ะ แต่ว่า
เป็นอะไรไป แค่แต่ยังไม่หนำใจพอสินะ เฮ้ย แกน่ะ ระวังข้างหลัง
ชิปละอื้อ ฮะ เจ้าตุ๊กตา
อะ
เหวอ
ขอโทษนะ แหม เห็นอย่างนี้ฉันก็เจ็บเป็นนะคะ
การโจมตีทำให้เกราะอดามันไทแตกได้เลยนะ นี่เธอแค่รู้สึกเจ็บเองงั้นเหรอ ถึกจริงๆเลยนะเจ้าตุ๊กตานี่
นี่แกน่ะ ที่ทำเมินเนี่ย ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเลยใช่ปะ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วก็ ก็ถือครองฉันสิ
ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่เหรอ จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรกันล่ะ ถ้าสมมุติว่าต่อให้รอดไปจากตรงนี้ได้แล้ว ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชีวิตที่มีเพียงความระทมทุกข์รออยู่ แต่ว่า
หากมีสักวันที่ได้พบกันอีกครั้ง มาช่วย ฉันด้วยนะ
ให้เป็นแบบนี้เหรอ จะให้มันจบลงด้วยการสูญสนิทแบบนี้จริงๆเหรอ เออปวดหัวจัง กินยาพาราหายไหมเนี่ย เอออ้า อ้า ยาพาราช่วยกูไม่ได้แล้วขนาดเนี้ย เอ๊ะ จูจู ตุ๊กตาสาปแช่ง ต้องสาประดับไม่ระบุ ประเภทเครื่องประดับ ผลเสริม ต้องตาต้องช่วงชิง ค่าชดเชยโชคเท่ากับศูนย์ ตุ๊กตาที่มอบทุกขลาภให้แก่เจ้าของ ไม่ว่าจะพยายามไปทิ้งแค่ไหน มันก็จะกลับมาอยู่ข้างๆโดยที่ไม่ทันรู้ตัว เป็นหนึ่งในเจ็ดตุ๊กตา เมื่อครู่คือ พันธสัญญาแห่งจิตวิญญาณเหรอ แล้วนี่ก็คือยุทโธปกรณ์ของผม
เย ยาฮูเท่านี้ก็ขยับได้แล้ว หมัดแห่งความยินดี นี่นะนี่แน่
เออเออเออเฮ้นะนะนี่คือยุทโธปกรณ์ของผมใช่ไหม
อะชกซ้ายชกขวา
เอ่อ จะยกเลิกการถือครองได้ไหมนะ แต่นี่คือยุทโธปกรณ์ต้องสาปคงยกเลิกไม่ได้นี่เนาะ เอ่อ จูจูเหรอ
อะไรกัน เรียกชื่อห้วนไม่ให้เกียรติกันเลยนะ เพิ่งได้ครองกันก็ทำเหมือนเป็นแฟนหนุ่มกันซะแล้วเนี่ย
เอ่อ ถ้าไม่ได้งั้นก็ คุณจูจูเป็นไงล่ะ
แล้วทำไมไม่เรียกแบบนั้นตั้งแต่แรกล่ะฮะ
เอ่อ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามไม่ให้เรียกชื่อห้วนหรอกนะ
นะ น่ารำคาญจังเว้ย
เอาเรื่องนี้ก่อน เห็นพลังพิเศษของฉันแล้วใช่ไหม
ก็คือ ต้องช่วงชิงนะเหรอ
ถูกต้อง การบิดเบือนระบบ การถือครอง ซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่ตายตัวในโลกนี้ นั่นคือพลังพิเศษของฉัน พลังพิเศษของฉันน่ะ ก็คือการแย่งชิงกรรมสิทธิ์ถือครองยุทโธปกรณ์ต้องสาปจากเจ้าของคนอื่นยังไงล่ะ
ก็คือการขโมยยุทโธปกรณ์ที่ถูกถือครองอยู่เหรอ เรื่องแบบนั้นไม่น่าเป็นไปได้นี่นะ
หากนายเตรียมใจพร้อมที่จะใช้งานยุทโธปกรณ์ต้องสาปแล้วก็ ไม่ว่าจะยุทโธปกรณ์ใดๆ ก็เจ๋งสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็เอาเจ้าเข็มนั่นแทงมาตรงที่หัวใจของฉันสิ
อี อะ เอาเลยนะ
มาเลยจ้า มาแล้ว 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 <laughs> นี่แหละที่เราคอยมาแสนนาน <laughs> ได้สติแล้วเหรอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ ชินามิมารุต้องสาประดับ Triple S พลังโจมตี หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ผลเสริมดูดเลือด ดึงพลังโจมตีจากสิ่งมีชีวิตที่สังหารมาเพิ่มพลังโจมตีของอาวุธ ค่าชดเชย ติดสถานะคลุ้มคลั่ง เมื่อชักดาบ จะเก็บดาบเข้าฝักไม่ได้จนกว่าจะได้สังหารสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในรัศมีการมองเห็นจนหมดสิ้น หากไม่ได้ดื่มเลือดอย่างสม่ำเสมอ จะคลุ้มคลั่งเอง และเข้าสังหารผู้ที่ถือครองมันอยู่เพื่อสูบเลือด ดาบอสูรจะสูบเลือดเมื่อสังหารศัตรูเพื่อเพิ่มพลังโจมตี เมื่อชักออกจากฝักจะครอบงำจิตใจผู้ใช้งาน ลงมือฆ่าโดยไม่สนว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกระบี่ล้างบาง เอ่อ
ในเหล่าบรรดายุทโธปกรณ์ต้องสาปก็ถือว่าเจ๋งใช้ได้อยู่นะ แถมยังพัฒนาต่อไปได้อีกด้วยแหละเจ้านั่นน่ะ ก็เป็นยุทโธปกรณ์ของนายแล้วล่ะ
ยุทโธปกรณ์ของผม นี่มัน ช่างงดงามจริงๆเลย
ตายแล้วไงถึงได้มีปฏิกิริยาแบบนั้นได้ล่ะ ตอนนี้ฉันไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาแบบนั้นบ้างเลยอะ
เอ๊ะเอ๋
หน่อยหน่อย
อ่าขอโทษครับ
เอาเถอะ แต่อย่างน้อยก็ยังดีด้วยแหละนะ ที่นายไม่ใช่โรโนอาศูนย์สนิทแล้วยังไงล่ะ จากนี้ไปก็จะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเหนือกว่าคนอื่นๆ สุดท้ายแล้วก็จะแข็งแกร่งที่สุดในโลกยังไงล่ะ
ที่สุดในโลก คนอย่างผมน่ะเหรอ
คุณน่ะ แข็งแกร่งมากกว่าใครๆในโลกใบนี้
จะเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้สิ ก็นายน่ะ พร้อมแล้ว อยากเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
นั่นสินะ สำหรับโลกนี้แล้ว สิ่งที่ตัดสินคุณค่าของชีวิตก็คือยุทโธปกรณ์ นั่นจึงทำให้ผม เริ่มออกเดินทางเพื่อรวบรวมเหล่ายุทโธปกรณ์ต้องสาป เปิดม่านการแสดงเรื่องราวแห่งชีวิตนักผจญภัยของโนโรอา